บ อ๋อแล้วก็ เขาปล่อยเพลงคืนนี้นะครับ ก็ฝากไปฟังด้วยนะครับ
อุ๊ยปล่อยเพลงคืนนี้ด้วยเหรอ ส่งเสียงดังๆนะครับ
Congratulations, Billkin, JOOX Best Artist of the Year.
และนี่คือ JOOX Best Artist of the Year นะครับ ส่งเสียงให้กับน้อง Billkin
ครับก็ ขอบคุณทาง JOOX มากเลยนะครับผมสำหรับรางวัล Best Artist of the Year นะครับ ก็เป็น อะไรที่ เหลือเชื่อมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมยังไงก็ ขอขอบคุณทีมงานผมด้วยกันทีมงาน Billkin Entertainment ทุกคนนะครับผมแล้วก็ที่ทุกคน เหน็ดเหนื่อยทำงานกันมา แล้วก็เต็มที่นะครับเป็น ผลลัพธ์ของทุกๆคนนะครับผมขอบคุณ คนทำงานทุกคนตลอดทางที่ให้ประสบการณ์กับผมด้วย แล้วก็ สำคัญที่สุดขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ support แล้วก็ ให้คุณค่ากับงานแล้วก็ตัวตนของผมนะครับผมในสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอนะครับผม ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจากใจนะครับผม แล้วก็ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เพลงผมปล่อยคืนนี้จริงๆนะครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับผม
Let's give another round of applause to Billkin, our Best Artist of the Year.
คืนนี้ปล่อยกี่โมงครับน้อง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ปล่อยเที่ยงคืนนะคะต้องติดตาม
เที่ยงคืน รอฟังซิงเกิลใหม่นะครับ จากเจ้าของรางวัลนะครับ Best
ถ้าได้นั่งอยู่ข้างหน้านี่แบบโอ้โหคงจะแบบได้รับรู้ถึงพลังเสียงที่แบบทรงพลังมากๆ
ใช่ จริงมากเลยค่ะ An absolutely breathtaking performance and such a perfect reminder of why she
ฟัง เสียงเธอดัง กระโดด
ก็อย่างที่บอกไปว่าเหลืออีกประมาณ ชั่วโมงนิดๆนะครับผมจะ ปล่อยเพลงใหม่นะครับ แต่ว่า ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลย วันนี้ มีโอกาสได้มาเจอทุกคนพอดีก็เลย
เธอทำจะกันสุดๆหากไม่คิดอะไรจุดๆไม่สะดุดฉันจะเป็นเรื่องสนุกถ้าเธอพูดรีบอยากให้เธอดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉันบอกเพื่อเธอก็ดูกันหน่อยว่าคนใจไม่ใช่ขี้หยอก